สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาลง Extreme Super Battle Road ของ Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ ด่าน Survivor เหรอ เดี๋ยวนะ quest มันมี quest เดียวใช่ไหม เออ ด่านหนึ่งถึงยี่สิบหรือ เอ้ย ด่านหนึ่งถึงสิบ แล้วก็สิบเอ็ดถึงยี่สิบมันมีให้ลงพวก เอ่อ ด่านพวกนั้นแหละ สิบด่านนะ หนึ่งในสิบด่านรวมกันแล้ว ให้ได้ครบสิบหรือยี่สิบครั้งนะ มันมี quest พวกนั้นอยู่ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มสำหรับอันนี้มาอีกด้วยหรือเปล่านะ ไอ้ quest แบบต้องมาไล่ลงด่าน สี่เอ็ดถึงห้าสิบให้ครบ ยี่สิบหรือสิบครั้งนะ อ่ะ Survival นี่ ไปโกฮังก็ติดเนาะ แล้วเดี๋ยวนะ ถ้าใน แอล อาร์ พวกนี้นี่ เออ เนี่ย ตัวเก่งๆผมก็ใช้ได้แค่นี้เลยนะ ผมไม่แน่ใจว่านี่มันเก่งพอใช้หรือเปล่านะ Survival ร้อยสามสิบ อันนี้ ร้อยสามสิบ ร้อยเจ็ดสิบ มันไม่มีตัวที่นำดีกว่านี้แล้วเหรอ ผมน่าจะไม่มีตัวที่นำดีกว่านี้เองแหละนะ อ่า ทั้งนะ เอ่ม เอ่ม ผมว่าผมคงมีแค่ตัวประมาณแบบนี้แหละนะ ไอ้เทนชินฮังนี่โดคังเวเคนแล้วจะดีขึ้นไหม ลด stat เฉยๆ ไม่แน่ใจว่า เออ ขี้เกียจไปรีอะไรมันใหม่อ่ะ ผมว่าไอ้ตัวนี้ทำอะไรได้อ่ะ ลดพลังตีก็ดีอยู่ นี่เพิ่มพลังป้องกันไม่มี stun เลยเหรอ ผมว่าผมหาตัวตีติด stun หน่อยดีกว่านะเนี่ย แล้วก็นี่ stun มีแค่สอบ เออ โกคูตัวนี้น่าจะดีนะ มันเก่งอยู่ เออ มันมีอะไรกว่า ซีลไม้ตาย ไม่มีเลย เฮ้ย เอาจริงดิ อันนี้มันต้องกดไอเทมผ่านเท่านั้นเหรอ ส่วนใหญ่เนี่ย หลายอันมันก็มีไอ้ที่ไม่ต้องกดไอเทมผ่านอยู่หน้า แต่ผมรู้สึกไม่อยากใช้ไอ้แก๊งพิกโกโลโกคูพิกโกโลอะไรนั่นเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเก่งพอ อ่ะ ไปโกฮังเป็นตัว sup ตัวดีที่ดีมากเลยนะครับ ตัว sup ตัวดีนะ แล้วเป็นตัวร้ายนี่มันจะไม่ sup ให้นะครับ เอ่อ คีสี่เหรอ ผมไม่อยากได้คีสี่ขนาดนั้นน่ะ เอาไว้นี่แล้วกันตัวเพื่อนน่าจะดีอยู่ แล้วก็ support memory เป็นอันนี้ อันนี้ออกไปเราจะเอาลด damage เลยนะ ผมว่าอันนี้นี่มันคงต้องกดไอเทมจริงๆละมั้งเนี่ย ไม่งั้นมันอาจจะยากเกินไปก็ได้นะ เดี๋ยวผมกดไอเทมวิสแต่แรกเลยนะ ผมไม่แน่ใจแค่ว่ามันต้องกดขนาดไหน เดี๋ยวกดเปลืองเกินไปก็ damage อาจจะไม่พอผ่านก็ได้นะ ผมอาจจะมีตัวไม่ครบเองนะ ผมไม่ได้เปิดตัว เออ ไม่ได้เปิดตัวใหม่สักครั้งหนึ่งเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ตู้ปีใหม่อ่ะ ไอ้วิสโอเคนี่ กดไปอันนึงดูก่อนนะ แล้วก็ให้โกฮังตีตัวนี้ โกฮังนี่เป็นตัวที่หนึ่งใน meta stack ที่เริ่มทำให้เกมเริ่มเอ่อพังจากเดิมขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเพิ่มพลังป้องกันมาได้โคตรไวนะครับ พลังโจมตีนี่มันไม่รู้สึกว่าเพิ่มแตกต่างมากเท่าไหร่นะ เพราะผมไม่ได้สังเกตนะครับ <laughs> โอเคนะ เออ ตัวไหนคนเน้นตีเนี่ย ผมว่า มันตีสีแดงก็ยังไงอยู่อะตีสีเหลืองไป โกฮังอาจจะล้มสีฟ้าได้ก็ได้นะ เอาไม้ตายดักมาใส่เลย เอื้อสองแสน เลือดผมมีเท่าไหร่เลยแค่สี่แสนเองไหม สี่แสนห้าแสนได้เองมั้ง สี่แสนห้าเหรอ ถ้าโดนไม้ตายอีกทีนึงอาจจะดับเลยก็ได้เนี่ย แล้วคือเราไม้ตายทีเดียวต่อให้เป็นตัวชนะสีก็ล้มมันไม่ได้สินะ แล้วทีมนี้มันไม่ค่อยมีตัว stun ด้วยนะ ต้องบอกว่าทั้งแคทนี่มันแทบไม่มีตัว stun เลยเนี่ย เออ อู้ มันตีราวๆสองแสนสามแสนเลยนะ น่าจะตีราวๆสามแสนนะ โอ้โห แป๊บเดียวจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ นี่คือการที่เราไม่มีตัวใหม่เหรอ ผลจากการที่เราไม่มีตัวใหม่มันร้ายแรงขนาดนี้เลยเหรอ ตามหลักแล้วผมว่าเราน่าจะล้มไอ้ตัวสีเขียวนี่ได้นะ นี่สลับดิ ลิงก์ไม่มี โอ้ย น่าเสียดาย แต่ก็ ใช้แบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมกดลด damage สักหน่อยแล้วกันนะ วิสลด damage ไป มา อันนี้มันคงต้องใช้ item สำหรับคนไม่มีตัวใหม่เยอะๆจริงๆนะ เออ สี่หมื่น เออ เป็นแสน เออ แตกอยู่ดี เอ้า เฮ้ย แรงเกินไปหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมไปเอาไอ้ item นั้นมาดีกว่า ฟรีเซอร์นี่มีกี่ตัววะ ฟรีเซอร์มากับราชาโค ราชาโค โคแบบ โค โคถ่านเนาะ ออกเสียงแบบนั้นปะเนี่ย ทำไมคิโกฮังมันไม่พอฮะ มันขาดเท่าไหร่เนี่ย งั้นแปลว่าผมต้องมีตัวหนึ่งที่ไม่ได้ยิงไม้ตาย ไม่งั้นผมก็ต้อง เออ ใช้อันนี้แล้วกันนะ ลดพลังโจมตี หกหกเปอร์เซ็นต์ สอง turn เหรอ ฮะ ให้ฟรีเซอร์ไม่ต้องตีเรา เฮ้ย ผมควรกดใส่ราชาโคดิ ราชาโคมันชนะทางขาด โอ้ยเนาะ ไม่ได้ดูให้ดี อืม เอานี่ไปยืนตรงนั้นน่าจะได้อยู่ ซาตานแกเก็บ อันนี้ไป ที่เหลือ ต้องให้โกคูไม้ตายเนี่ย เดี๋ยวมันจะโดน damage แรงเกินไปเอา ถ้าเกิดว่าผมแพ้ไม่บ่อยผมนี่จะตัดส่วนที่แพ้ไปออกแทบทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการ เอ่อ ลงเสียเวลาในคลิปเกินไปอะนะ หรือไม่ก็ตัดแค่ตอนที่แพ้มาใส่ก็ได้นะ อุ้ย นี่ไง ตีสามแสนกว่า อ่ะตั้งนานใช้แค่ตรงสุดท้ายนี่แหละ ทีเดียวจัดการไปหนึ่งตัวแล้ว แล้ว turn นี้เราก็กด จี จี เออ ใช้ item ซะเปลืองเลยนะครับ แต่น่าจะได้อยู่ อืม ตีตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีราชาปีศาจพิกโกโร่ไปเลยดีไหมเนี่ย ไอ้คู่นี้มันเพิ่ม โอ้ ไม่เพิ่มเหรอ มันไม่มี passive อะไรบวกคีด้วยเหรอ แบบเก็บลูกแก้วช่วยบวกคีแบบพวกเจ็ดปีอะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่ใช่ตัวเก่าหรืออะไรขนาดนั้นอยู่นะ เดี๋ยวไอ้ทางมันตีสีเขียวแล้วตีไม่ค่อยเข้าอ่ะ ให้ตีสีฟ้าแล้วกัน เอาไม้ตาย เอ้ยอ่ะ หกหมื่น ไอ้โกคูตัวนี้ไม่น่าจะเหมาะกับการยืนรับตัวแรกเนี่ย ตัวที่น่าจะพอยืนตัวแรกได้ดีก็น่าจะมีไอ้ซาตานม่วงที่ผมเคยใช้ตอนนั้นนะ แต่มันไม่หลบไง เออล่วง เอายังไม่ล่วงเลยว่ะ เข้าล้านหนึ่ง มันคุ้มปะเนี่ย จริงๆจะไปดู tier list ในเว็บก่อนก็ได้นะ แล้วก็เอาตัว stun ออกมาเล่นสองตัว ไอ้ตัวนั้นมันก็ตีติดตันนี่หว่า ไม่แน่ใจแฮะว่าผมคุ้มหรือเปล่า แต่โอกาสมันปานกลางนะ มันห้าสิบห้าสิบก็ถือว่าเสมอกัน เออ เหลือพิกโกโลเลือดครึ่งหนึ่ง เราปล่อยพิกโกโลไปก่อนก็ได้มั้ง อืม turn นี้ผมว่ากดแค่วิสครั้งเดียวก็น่าจะพอรอดอยู่นะ แล้วก็ให้ ให้ใครดี ไอ้นี่จะได้ลิงก์ Fierce Battle อย่างเดียว อย่างนี้จะได้สามลิงก์เลย เอาแบบนี้ก็ได้ ถึงจะเสียดายที่โกฮังจะต้องไปวน loop อยู่ใน location วนแบบเข้าไปเจอกันเองก็เถอะ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะพอรอดอยู่ ผมคำนวณเอาแค่พอรอดอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่รอดเหรอ แพ้สี สีแดงตายเลย เดี๋ยวนะ ผมยังไม่รู้แค่ว่าไอ้ศัตรูตัวต่อไปนี่จะเป็นประมาณไหน แต่ตัวนี้เนี่ยผมรู้แน่ๆเลยว่าผมควรจะกดไอ้ตัวนี้ใส่ ไม่ต้องมาตีฉันเลยนะราชาคู ให้โกคูเอาอันนี้ไปแล้วกัน แล้วก็ไอ้ตัวนี้เอาแค่นี้แหละ เอาเราควรจะตีฟรีเซอร์นี่หว่า ลืมไปเลย ลืมเปลี่ยนเป้าอีก ตั้งใจเล่นมากเกินไป เอ้ย ตั้งใจดูลูกแก้วอย่างเดียว เฮ้ย แต่ถ้าโกคูสตาร์ราชาโคได้ก็ดีนะ อ้าว โกคู เอาโดนเป็นแสนเลยเหรอ เฮ้ย ให้ตัวนี้มันตีเข้ามาเป็นแสนเลยเหรอ อ้าวไม้ตายมาด้วยทีนี้เอา เออ อืมในตอนนี้ผมก็กดไอเทมอะไรไม่ได้แล้วนะ เอ้ย อ่ะไปเลย โกฮัง ให้โกฮังตัวนี้อยู่ที่สองเพราะว่ามันไม่ชนะสี่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ ไอ้นี่มันได้การ์ดหรือเปล่าเนี่ยไอ้ตอนนี้ไม่มีเอนทัชวิวไม่น่าจะได้การ์ดมั้งเนี่ย ใน turn นี้มันไม่มีตัวที่ติดแคทเอนทัชวิวนี่ไงไม่มีการ์ดเรียบร้อยโดนแรงมาก แต่ได้ยิงไม้ตายแล้วมันจะรับ damage ได้ดีขึ้นใช่ไหมนะ เออไม้ตายรอบที่สองด้วย นี่ขนาดมีลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีผลอยู่เลยเนี่ย Final Phase เป็นไง ยังลงไม่ได้จริงแต่ว่าตอนนี้จะรอดไหม โอ้รอดได้ support memory บูมาทำงาน แล้วก็โกคูยูฟู เรียบร้อยไม่ตาย เฮ้ย มันต้องมาลุ้นกับโกคูแล้วแหละ ตอนนี้ทั้งโกคูทั้งสองตัวไม่สามารถสวนไม้ตายได้อยู่แล้วนะ แต่ตัวไหนมันมีโอกาสรอดมากกว่ากันวะ เอานี่ไปตีมันแล้วกันนะ อย่างน้อยโกคูตัวนี้ตีคู่กับทั้งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสชนะได้มากกว่านะ แต่ผมควรจะเก็บลูกแก้วที่ช่วยเพิ่มเลือดนะเนี่ย เอ้ย เรียบร้อย เฮ้ยบูมามันบวกเลือด เออแล้วมันยังบวก stat ด้วยนะ ถ้าเอาความเสี่ยงเลยก็ให้ยืนแบบนี้ก็ได้นะ ดังนั้นผมว่า ไอ้แบบนี้ก็น่าจะเสี่ยงเกินไปให้โกคูตีให้หมอนี่ เฮ้ย แล้วก็นี่โดนไป แบบนี้คือเล่นแบบเสี่ยงมากๆ แต่ถ้าผ่านได้ในสภาพนี้ก็คือคุ้มมากๆเลยนะครับ ผมก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องไอเทมมาก เออ ตาที่แล้วน่าจะเล่นเสี่ยงไปหน่อย แต่ถ้าผ่าน แบบนั้นได้จริงนี่คือที่เหลือคือผ่านได้ง่ายๆขึ้นมาเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะลุ้นดวงมากๆเลยนะ ลุ้นดวงแบบมากเกินไปด้วยซ้ำเลยนะ แบบไหนตีแรงกว่าเนี่ย สองหนึ่ง สองหกหนึ่ง อันนี้น่าจะตีแรงกว่าได้คีย์เยอะกว่านะ ก็มาตายใหญ่ได้ง่ายกว่ามันก็ดีกว่าแล้วแหละ เอาไงดีวะ แบบนี้ได้คีย์เยอะมากแต่ว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่แฮะ อันนี้จะเคลียร์ลูกแก้วสีม่วงไป ไอ้สีเขียวดิ เออผมลืมเลือกเป้าโถช่างมันเน้นตีไหนๆก็ขนาดนี้แล้วเน้นตีสีเขียวไว้ดับไปเลย แล้วก็ให้ทั้งจัดการตัวนี้ไป เอาลูกแก้วนี้ไปสีม่วง เออ ที่เหลือ นะ เหลือสีม่วงไปทั้งหมดเลย ถ้ามันไม้ตายแต่เวจิต้าเวจิต้าจะได้สวนมันได้อยู่แล้วนะครับ เป็นหนึ่งใน ตัวที่ควรจะมีในทีมมากเลยนะ มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากที่มันจะสวนไม้ตาย นะ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เน้นตัว Entrust Will นี่ผมว่าไม่ควรจะใส่โกฮังมาน่าจะดีกว่านะ ไม่งั้นความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากของมันจะกลายเป็นความเป็นไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะ ไอ้โกฮังแดงนี่มันมีการ์ดนะ ถ้าจำไม่ผิดคือมันต้อง มี Entrust Will ถึงจะตั้งการ์ดได้ แฟตเบรด ใน ใน แค่นี้เองเหรอ เหลือศัตรูทั้งสามตัวกดผีได้ยังไม่ต้องลังเลอะไรมากหรอกนะครับ นี่นี่โอเค กดผีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เลือกตัวที่ควรจะสตันด้วยนะครับ ไอ้โกคูนี่ เฮ้ยยังไงก็ไม่ได้ลิงก์ดีขึ้น ไอ้ตัวเนี้ย ไม้ตายใหญ่เราได้อะไรดีขึ้นไหม ลดพลังเหรอ ก็น่าสนใจอยู่นะ ถ้าลดพลังได้แล้วก็เราก็ควรจะลดพลังให้ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตีตัวนี้ เอ้ยเป็นไปได้ก็ไม่อยากใช้สีแดงจนหมดเท่าไหร่เลยแฮะ อืม เทิร์นถัดไปมีเวจิต้า ดังนั้น ผมว่าสตันสีฟ้าไว้น่าจะดีสุดนะครับ ไป ผมไม่คิดว่ามันจะล้มสีแดงได้หรอกนะ แต่ถ้าล้มได้เลยก็ดีอยู่ ไม่แน่อันนี้อาจจะกลายเป็นล้มสีฟ้าได้เลยก็ได้นะครับเนี่ย เออ ลดพลังไปเฉยๆเหรอ หรือผมควรจะลดพลังสีแดงแล้วช่วยกันกลายเป็นเน้นตีสีแดงไปแล้วให้โกคูตี แบบโกคูเด็กตีแค่สีฟ้าตัวเดียวนะ มันจะได้สตันได้ โกคูตัวน้อย อ้าว สีแดงร่วงไปแล้วอ่ะ โกคูตัวนี้ที่ดีดดีเนี่ย พลังมหาศาลดี เอ้อ ไอ้โกพิกนี่ผมรู้สึกไม่คุ้มที่ให้มันขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเทิร์นต่อไปให้เวจิต้ายืนด้านหน้าแล้วกันนะ ยังไงถ้าเป็นตัวสีเหลืองแล้วก็เวจิต้าทนตีธรรมดาไหวอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สวนไม้ตายด้วยนะครับ ผมลุ้นกับการสวนไม้ตายก็ไม่ใช่อะไรที่แย่หรอกมั้ง ส่วนไอ้โกฮังเก็บคีสี่ตัวนี้ก็ไปยืนตรงนั้นแล้วกันนะ อ่ะไม้ตายมาสวนสิ โอ้โธ เฮ้อ แล้วพอร์ตเมมโมรี่บูมาก็จะทำงานในการต่อสู้ถัดไปเพราะว่า turn นี้ผมจะล้มมันได้แน่ๆน่าเสียดายแฮะไม่สวนซะงั้น อันนี้บูมาจะทำงานตั้งแต่ต้น turn แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็เสีย item ไปแค่สองอันเองนะครับถือว่าประหยัดที่สุดแล้วนะเป็นการลงด่านประมาณสิบตาได้มั้งเนี่ย เออไม่นึกเลยนะครับว่าผมจะต้องกลับมาลงด่านหลายตาเพราะว่าผมเล่นประมาทไม่ดีเองอะไรขนาดนี้นะ เอถ้าเป็นฟรีเซอร์สินะ อืมยังไงไหนไหนมาขนาดนี้แล้วผมว่าเลือดสามแสนนี่กดบูม่ามันมีโอกาสรอดสูงอยู่ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะรอดนะ ดังนั้นผมควรจะกดผีเพื่อเอาเลือดในตอนนี้ก่อนแล้วก็เน้นใช้โอกาสนี้เนี่ยล้มศัตรูตัวหนึ่งนะครับแน่นอนว่า ผมจะล้มราชาโคก่อนนะครับเพราะว่า เออโกคูมันมีตีติดคีสำหรับฟรีเซอร์ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นให้เอ้ยเดี๋ยวโกคูอยู่ turn นี้นี่หว่างั้นล้มฟรีเซอร์ก่อนได้ก็น่าจะดีกว่านะ เอ แต่เก็บคียังไงให้มันได้ไม้ตายทั้งหมดละเนี่ย แบบนี้จะได้ไหม ไม่ได้อีก แบบนี้แล้วกัน ทีมนี้นี่มันก็ยังมีปัญหาเรื่องเก็บคีอีกนะแต่ว่าตัวเปลี่ยนลูกแก้วเท่าที่ผมดูในตอนนั้นมันก็มีแค่พิกโกโลกับตัว อะไรวะตัวอะไรวะ <laughs> ลืมไปแล้วอ่ะ ช่างมันละกันนะครับอ่ะ เฮ้ยไอตัวนี้ตีติดคีบ้างก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าโกคูเวอร์ไวมันตีติดคีแค่นั้นจริงดิ ผมว่า Survival ต่อให้ อัปเดตสักปีหน้านี่ตัวที่เพิ่มเข้ามาก็ไม่น่าจะมีเกินห้าตัวที่ติด meta หรอกนะ ถ้าติด top meta เลยผมว่ามีตัวหนึ่ง มีตัวสองตัวนะถ้าเกิดว่าถึงปีหน้า แบบตัวใหม่เลยนะถ้า อี ซี เอ ตัวเก่าก็ว่าไปอย่างนะ แต่ถ้ามันทำมาแล้วมีมากกว่านั้นจริงก็คงดีที่ จะได้ผ่านกันง่ายขึ้นแหละนะ เอ มาวิจิต้ามาอยู่แบบนี้แล้วกดจีจี้แล้วก็ให้วิจิต้าไปยืนด้านหน้าอีกนะครับทีนี้ก็มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากที่วิจิต้าจะสวนไม้ตายนะครับผมยังไม่ยอมแพ้กับเรื่องนี้นะครับผมมั่นใจมากขึ้น ว่าเออมันเป็นไปได้แล้วนะครับเออเอาเป็นว่ามันเป็นไปได้นะ โอ้ย ถ้าฟรีเซอร์ไม่โดนล้มไปนี่แย่เลยนะ แต่ผมว่าเวจิต้าน่าช่วยล้มฟรีเซอร์ได้อยู่แล้วแหละ Spirit Breaker Cannon นะ ไม่เป็นไรทั้งได้ไม้ตายใหญ่ตีแรงสุดแล้ว เออเรียบร้อยสองล้านกว่าทีนี้โกคูก็จะได้ลุ้น stun ราชาโคถ้า stun ได้ก็จะดีมากๆเออ stun ไป โอเคมา turn นี้แหละ อืม โกฮังอ่ะไม่น่าห่วงเท่าไอ้อีกตัวหนึ่งหรอกนะ เฮ้ยแต่ลูกแก้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกชวนห่วงจริงๆมัน stun อยู่ปะเนี่ย stun อยู่ใช่ไหมมันบอกว่ามัน stun อยู่นะ ถ้าไม่ stun อยู่นี่ผมซวยเลยนะเนี่ย อ่ะ stun อยู่ก็ stun อยู่ผมไม่อยากกด item ให้มันเสียเปล่าอ่ะ แต่ถ้าไม่ stun ก็ผมแพ้เลยนะ โอ้โหนี่ก็เบิ้ลซะจะได้รู้จริงไหมเนี่ยว่ามัน stun อยู่ เออ stun อยู่จริงๆนะครับโอเค แอบลุ้นว่าแอบกลัวว่ามันจะไม่ stun อยู่จริงๆนะครับเดี๋ยวต้องไปเล่นใหม่ <laughs> เล่นใหม่หลายรอบแล้วอ่ะ โอ้โห มาเวจิต้าได้ active แบบนี้พร้อมยิงปิ้วเลย ระดับเวจิต้ายืนข้างหน้าเลย ทั้งก็เอานี้ไปแล้วกันนะครับเนี่ยทั้งสองตัวเนี้ยมาลิงก์กัน damage จะดีมากนะก็เอาเพื่อความมั่นใจนะครับกดวิสไว้สักหน่อยก็ดีนะ ยังไงก็จะได้ช่วยเราไม่ต้องโดนแรงเกินไปด้วยนะครับ อ่ะเรียบร้อยรอด ชิวเลยทีนี้ก็แค่ จัดการกับไอโอเมก้าเชลลอนสินะ turn แรกก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับอ่าอันนี้ไป ทีนี้ก็ชิลได้ระดับหนึ่งแล้วก็หวังให้โกคู stun ถ้าโกคู stun ได้เนี่ย ผมก็ ไม่ต้องกังวลอะไรมากแล้วยังไงวะโกฮังนะ โกฮังทั้งทั้งสีฟ้าเหรอ ผมต้องเลือกด้วยระดับหนึ่งสินะ เฮ้ย เอาสีเขียวไปใช้ตอนนี้ก็คงไม่เป็นไร มันน่าจะคุ้มที่สุดแล้วเออ เออแบบนี้ก็ได้แหละ โอ้โหกลายเป็นเหลือสีฟ้าเยอะสุดซะงั้น ไหนลองดูสิว่ามันจะชิลแค่ไหนไหม ติดตันเรียบร้อย เนี่ยแผนรับมือที่ดีที่สุดก็คือการใช้แบบนี้นะครับ กับศัตรูตัวเดียวอะนะก็ให้ turn แรกก็ใช้ delay อันที่ดีที่สุดไปอย่างอาจจะเป็นผีหรือไม่ก็ไออันที่ผมเอามาได้ไอ อะไรวะหุ่นรับ damage เหรอ หุ่นวัดค่าพลังเหรอผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นหุ่นอะไรของเรื่องอะ เฮ้ย เอาเถอะติดเคสทีนี้มันก็ติด stun ไปแล้วนะ อืม สรุปโกฮังนี่ผมเอามาคุ้มไหมเนี่ย เฮ้อ แต่สุดท้ายคงได้ใช้จนคุ้มแล้วมั้ง เออ นี่แล้วกัน เทอร์นี้ผมไม่ต้องกดอะไรเพราะว่ามันติด stun อยู่นะ ไม่ต้องกด item อะนะ ยังไงถึงแม้ว่าไอ้มันจะน่าเสียดายที่แบบไอ้ลด damage หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นมันไม่ได้ใช้เพราะว่าสุดท้ายแล้ว turn แรกมันก็ติด delay ไปทำให้มันไม่ตี turn turn นี้มันก็โดน stun ไปไอ้ลด damage หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ item ที่ผมกดไปก็เลยแทบจะไม่ได้มีผลก็จริงแหละแต่ว่าแบบนี้ก็น่าจะดีแล้วนะอ่ะกด turn นี้อีกนะครับยังไงมันก็ช่วยเรามั่นใจได้ว่าต่อให้เราจะโดนเรียกว่าเออโดน damage แบบไอ้โกคูตัวนี้มันยังไม่ stun เนี่ยก็ยังพอมั่นใจได้ว่ามันจะไม่เป็นปัญหาอะไรมากละมั้งแบบมีลด damage อยู่อะอ่ะได้ Dokkan Mode แล้ว Dokkan Mode ไม่ได้แปลว่าเราจะรับ damage ได้แน่ๆนะครับมันแค่ทำ damage แรงเฉยๆนะอ่ะทีนี้กดพลาดเลย <laughs> ไวขึ้นปุ๊บผมกดพลาดเลยตอนนี้เนี่ยแหละตั้งใจผ่านอย่างแท้จริงผ่านได้แน่นอนไวเตาครั้งที่สองเป็นไงไม่ติดตันเหรอมันโอ้ไม่มีครั้งที่สามไหมแต่ตัวปกติมันก็สองทีก็ถือว่าเวอร์แล้วนะเฮ้ยตัวปกตินี่ถ้าเวอร์สุดก็คงสามทีละมั้งไม้ตายอ่ะแบบยิงไม้ตายปกติสามทีนะถ้ามันไม่มี passive เบิ้ลอะไรอยู่แล้วอ่ะนะอ่ะทั้งถ้าทางจัดการได้เลยก็ถือว่าดีนะเนี่ยเออทำไม่ได้สินะไม่เป็นไร Dokkan Mode กับอะไรนี่มันช่วยฟื้นเลือดเราจนเต็มแล้วเวจิต้าก็ active skill ใช้มะนาว attack สองล้านเรียบร้อยผ่านได้แล้วนะครับโอ้โหผ่านได้สักทีนะครับแหมก็ถือว่าเป็นด่านหนึ่งที่ไม่ง่ายเอาซะเลยนะเออแต่ในอนาคตอาจจะง่ายขึ้นหรือไม่ก็ท่านผู้ชมมีทางก็คงง่ายขึ้นแหละนะตัวที่โดยรวมแล้วผมว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วนะไอ้ถังเขียวตัวใหม่อะนะแต่ผมไม่ได้สุ่มตัวใหม่ที่เป็นโลคังเฟสอะไรนั่นเลยอะไรนะก็นะมันไม่ใช่โกจิต้าหรือเวจิโต้ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่สุ่มนะมีแค่โกจิต้าเวจิโต้โกฮังอะไรแบบนั้นที่ผมจะเน้นสุ่มอะนะเออที่เหลือก็เป็นพวกตัวเท่ๆโดยเฉพาะอะนะกับพวกสาวๆบางตัวโอเคก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการลงด่านนี้นะในที่สุดก็ผ่านได้สักทีนะโอ้โหก็ผมเก่งอยู่แล้วนะยังไงผมก็ต้องผ่านได้อยู่แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ